สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ประการพามาชมกุหลาบแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้เนาะ เมื่อวานนี้ค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ฝนอย่างแรงเลยค่ะน้องๆค่ะ มาครบหมดเลยค่ะ ทั้งเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบนะคะ พายุค่ะลมค่ะ แล้วก็ฝนเทกระหน่ำลงมา ตอนแรกนะคะ ประการคิดว่า เอ๊ะจะตกหรือเปล่า เพราะว่ากลางวันแดดร้อนมากๆเลยค่ะ มาตกตอนบ่ายค่ะน้องๆคะตกตอนบ่ายสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงนี่แหละ โอ้อย่างแรงค่ะ ประการก็เลยดีใจกับกุหลาบค่ะ เพราะว่ากุหลาบประการเอ่อได้ชะล้างใบนะคะ ได้ชะล้างหน้าดอก แต่อันไหนที่บานอยู่แล้วดอกก็เละหมดเลยค่ะน้องๆค่ะ แต่อันไหนที่ยังไม่บานนะคะ หน้าตาน้องสดใสมากเลยนะ โอ้ นี่ค่ะ ประการไปเคลื่อนย้ายกระถางกุหลาบที่เหลือสิบห้ากระถางมาไว้ซุ้มนี้แล้วค่ะนี่มาไว้รวมกันตรงนี้เนาะนี่ บริเวณตรงที่ประการขุดหลุมปลูกกุหลาบใหม่แปดต้นนะเนาะโอ้ทีนี้นะคะ ประการก็ต้อง เอ่อดูแลใกล้ๆค่ะ ทีนี้เวลาลากสายยางมาก็ลากมาแค่ครั้งเดียว แต่เมื่อวานนี้ค่ะ พอประการเอ่อขนย้ายมาเสร็จแล้วเนาะตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ไปขนมาเลยตั้งแต่เช้า พอเสร็จแล้วประการรดน้ำค่ะ โอ้ทำไมรู้สึกเหมือนนานมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาในการรดน้ำแต่ละกระถาง แต่ละหลุม แต่ละแปลง แต่ละต้นนะคะ นานมากๆเลยค่ะน้องๆค่ะ โอ้แต่ช่างมันเถอะค่ะ จะนานมากน้อยแค่ไหน เราก็ทำมาตลอดเนาะถ้าเราไม่ทำไม่รู้ว่าใครจะมาทำให้ แต่เมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้ประการตอนเช้าประการก็เลยว่างค่ะ ประการตื่นมาแต่เช้าประการก็ไม่ต้องที่จะต้องรดน้ำเลยเนาะเพราะว่าเทวดารดให้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อาร์ โอ อี ค่ะน้องๆค่ะ ต้นนี้เนาะต้นนี้ก็ Sweet Blue Moon ค่ะ อันนี้ก็ ลอตโต้เลนินค่ะ บานทนบานนานจนดอกซีดดอกเซียวค่ะ เดี๋ยวประการจะตัดทิ้งแล้ววันนี้เนาะอันนี้ก็ Pink Summer Snow ค่ะ ดอกเขาบานดีมากๆเลยค่ะน้องๆค่ะนี่แตกยอดแตกกิ่งดีมากๆเลยนะคะ แตกยอดกระโดงมาหลายกิ่งเลยค่ะนี่ นะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ อันนี้ก็วูเซล่าค่ะ แตกกิ่งกระโดงใหม่มาให้สองสามกิ่งเลยค่ะนี่ แตกกิ่งกระโดงนะคะ สีแดงๆมานี่ สองสามกิ่งนะคะ แล้วก็มีกิ่งกระโดงย่อยนะคะ โอ้ยประการชื่นใจมากๆเลยค่ะ ในความรู้สึกเนาะแต่ ฝนแรกค่ะ ฝนแรกนะของปีนี้เนาะ ทั้งลมทั้งฝนโอ้ยแรงมากค่ะ กุหลาบบางต้นของประการเนาะที่ประการปลูกลงในหลุม ประการใช้ดินที่ปรุงเนาะดินก็ไม่ได้แน่นนะคะ เออพอเวลาลมพัดมาค่ะ ต้นกุหลาบประการก็เซบ้างเนาะก็มีเซมีโอนเอ็นบ้าง แต่ประการว่าเดี๋ยวประการจะ หาไม้มาค้ำเขาค่ะ เพราะว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ขึ้นเนาะแล้วทีนี้เอ่อรากเขาก็จะโอนเอ็นค่ะนะคะ นะคะลำต้นจะไม่ดินไม่แน่นนะคะน้องๆคะถึงจะปลูกในดินได้ในหลุมได้ประการก็ปรุงดินเหมือนในกระถางเลยเนาะก็ทำให้ต้นกุหลาบเนี่ยดินหลวมนะคะพอดินหลวมแล้วเขาก็จะเอ่อโอนเอ็นได้ค่ะนี่ค่ะกุหลาบทั้งหมดประการมาไว้ตรงนี้แล้วเนาะนู่นค่ะอันหกกระถางตรงข้างๆล้อเกวียนน่ะประการเอาเอ่อไวนิลที่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะมาปูปูเพื่ออะไรคะเพื่อไม่ให้เอ่อเวลาเรารดน้ำเนาะน้ำลงไปในดินหนึ่งแหละกันไม่ให้รากเขาลงดินสองเอ่อกันไม่ให้น้ำเอ่อบริเวณพอเวลาน้ำไหลไปในบริเวณใกล้ๆกระถางดินก็จะชุ่มชื้นอยู่ค่ะแต่จะไม่มีหญ้าขึ้นเนาะประการก็จะป้องกันเอาไว้ได้เล็กน้อยก็ยังดีค่ะนี่ค่ะดูสิคะ อับราฮัมดาบี้ประการนอหน้าเละหมดเลยค่ะ คว่ำหมดเลยเพราะว่าฝนแรงมากๆค่ะน้องๆค่ะเม็ดใหญ่ด้วยนะประการก็เลยเดี๋ยวจะมาเด็ดออกค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นกุหลาบต้นใหญ่ค่ะ อันนี้เมอร์ลากีนค่ะเมอร์ลากีนประการดูเหมือนมัน เหี่ยวเหี่ยวยังไงก็ไม่รู้หรือว่ารากเขาเน่านี่ แต่เมื่อวานนี้ประการยกมาประการว่าแต่ตอนนี้เขาดูสดชื่นขึ้นบ้างเล็กน้อยแล้วค่ะนี่ เหมือนเขาเหี่ยวเหี่ยวนะคะน้องๆในสายตาเนาะ นี่อันนี้ก็ ดอกสีม่วงค่ะ Blue River นะคะ Blue River นะคะ อันนี้ก็ Sweet Delight ค่ะ นี่ค่ะมีดอกหนึ่งสวยมากๆเลยค่ะน้องๆค่ะ อากาศเย็นค่ะอากาศสบายมากเลยวันนี้ดีเนาะฝนตกก็ทำให้ พื้นที่บ้านบริเวณประการอันนี้ก็ Blue Moonstone ค่ะ ยังทำให้บ้านประการสดชื่นมากเนาะอากาศดีมากๆเลยค่ะตอนนี้เนาะ นี่ค่ะ กุหลาบที่ย้ายมาใหม่ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเพราะว่าประการก็ ใช้ สองมือนี่เลยค่ะ ถือมานะคะสี่สิบกว่ากระถางค่ะตั้งแต่วันก่อนแล้วเนาะเมื่อวานนี่สิบห้ากระถางแล้วก็เดินขึ้นเขามาค่ะเดินขึ้นทางลาดชันค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ ทอฟฟี่ค่ะสามกระถางมาไว้ตรงนี้เนาะตอนนี้นะคะพื้นที่บ้านประการดินแฉะเหนียวมากค่ะเวลาเดินนี่นะคะติดรองเท้าเลยนะรองเท้านี่หนาเป็นนิ้วๆเลยค่ะ นะคะนี่ประการก็เอามาไว้ตรงนี้ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขาสดชื่นมากๆเลยค่ะนี่มีกิ่งก้านขึ้นมาแตกกิ่งกระโดงให้ประการนะ ก็จะเลี้ยงไปตรงนี้แหละค่ะตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากตรงโน้นค่ะแดดร้อยเหมือนกันค่ะ แดดร้อยฝนร้อยเหมือนกันลมลมก็เยอะเหมือนกันค่ะแต่ก็ยังดีหน่อยที่ยังมีต้นไม้อื่นอยู่ใกล้ๆบ้างเนาะมีต้นขี้เหล็กมีต้นหม่อนนะคะมีต้นขนุนนะคะก็พอนี่ค่ะบริเวณหน้าบ้านประการ นะคะ เอามาไว้ตรงนี้เลยค่ะนะคะ ต้นนี้เป็นกุหลาบเก่าเมื่อปีที่แล้วค่ะ นะคะ อันนี้เหลืองเฉลิมพระเกียรตินะคะ อันนี้โทปิคาน่านะคะ นี่ต้นนะ เนี่ยค่ะเขาจะชอบเป็น die back นะคะน้องๆค่ะนี่ มี die back กำลังจะเป็น die back หลายต้นเลยแหละ แต่ประการก็ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเขาให้ดอกให้ผลมาแล้วปีสองปีแล้วค่ะ ปล่อยเข้าไปค่ะนะคะ ถ้าเขาจะตายถ้าเขาไม่อยากอยู่ก็แล้วแต่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ กิ่งกระโดงของ เอ่อ ไดนามิกค่ะน้องๆค่ะไดนามิกนะคะ เป็นดอกกุหลาบที่ดอกใหญ่สวยมากค่ะ พอมาอยู่ที่อากาศบ้านประการนะคะ เอาไม่อยู่เลยค่ะนะคะ ยังไม่ค่อยเผยความงามให้เห็นเลยค่ะน้องๆ แต่ประการเคยได้ยินนะคะ น้องๆบางคนบอกว่าต้นไหนไม่สวยต้นไหนไม่งาม ต้นไหนไม่ถูกใจก็ถอนทิ้งค่ะ ประการก็เลยเออช่างมันเถอะเลี้ยงไปผสมผสม ผสมผสีกันไปค่ะนะคะ จะมีดอกสวยบ้างดอกไม่สวยบ้างก็แล้วแต่ค่ะ ได้มาแล้วก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ ไม่ทิ้งค่ะ จนกว่าเขาจะไปเองค่ะนะคะ จะถอนทิ้งก็เสียดายเขาก็ยังไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะ เพียงแต่เขาออกดอกไม่สวยเท่านั้นเองค่ะ น้องๆดูสิคะนี่ข้างในสวยมากๆเลยนะ แต่ข้างนอกนะคะเขาไม่สามารถบานได้ค่ะ นะคะ เป็นกับอากาศนี่แหละเนาะ ต้นนี้ก็ซาเฟียค่ะ ดูสิคะกิ่งกระโดงเขาให้ดอกมาพร้อมกันสี่ห้าดอกนะคะ บานไปแล้วประการเด็ดไปแล้วหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ก็ Midnight Blue ค่ะ Midnight Blue ก็แตกกิ่งแตกก้านให้ประการค่ะน้องๆค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นกุหลาบก็เออนี่เห็นไหม เดี๋ยวประการจะต้องนี่ค่ะซีเห็นไหมนี่อยู่ในกระถางเขายังซีเลยค่ะน้องๆขนาดต้นเตี้ยๆนะนี่ เดี๋ยวจะต้องหาไม้มายึดค่ะนะคะ หาไม้มายึดให้เขา ช่วยเขาค่ะนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ประการโอ้สดชื่นมากๆค่ะ วันนี้นะต้นขี้เหล็กก็เริ่มแตกยอดใหม่แล้วค่ะนี่ เอาแหละ โอ้สวยงามค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบในแปลง ในหลุมต่อไปนี้นะคะ ปัญหาต่อมาถ้าฝนตกดีๆนะคะ ปัญหาต่อมาของประการก็คือบริเวณจะเป็นแต่วัชพืชค่ะนะคะ จะมีต้นกระดุมทอง แล้วก็ต้นเอ่อ อะไรนะคะ ที่รากเขาเหมือนกระชายนะคะนะคะ ที่ดอกสีม่วงๆน่ะน้องๆโอ้ยนี่ค่ะ กุหลาบ ก็มีดอกให้ชมบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะนู่น นะคะ มีดอกให้ชม บางต้นก็กำลังแตกกิ่งแตกก้านค่ะ ก็เป็นรอบดอกของเขาเนาะ แล้วก็ปล่อยไปตามอันนี้ค่ะ แต่ โอ้น้องๆค่ะ คาเล่ยังอยู่ค่ะน้องๆค่ะยังอยู่ ยังอยู่หลายดอกอยู่ค่ะนะคะ คาเล่แล้วตอนนี้เป็นรอบดอกของ นี่นี่ค่ะ คอนสแตนค่ะน้องๆค่ะคอนสแตนสามต้นนี้มาแล้วค่ะ แล้วนี่ค่ะอเล็กซานดรีนสองต้นนี้ก็มาเหมือนกันค่ะน้องๆนี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใบเบยสวยงามค่ะ โอ้ ฝนค่ะ ฝน ฝนทำให้กุหลาบประการ หน้ามมนิดๆค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ดินค่ะ ดินกระดินนะคะ ดินเข้ากระดินกระดอนขึ้นมาค่ะ นะคะ ว้าว นี่ค่ะ ขนาดประการเอาเชือกมามัดแล้วนะนี่เหมือนต้นกุหลาบประการยังจะเซเซอยู่เลยนี่ นี่ค่ะ ดอกเขา โดนฝนค่ะนะคะ กิ่งก้านกิ่งกระดูงขึ้นมาเริ่มใหญ่แล้วค่ะนี่นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้ว โอ้สวยงามค่ะน้องๆค่ะ ปลูกไปค่ะนะคะ มีน้องบอกว่า น้องบอกว่านี่ค่ะแสงแดดบางทีก็ทำให้ใบหงิกงอได้เหมือนกันนะคะยกเว้นนอกจากเพี้ยแล้วก็ยังมีแสงแดดค่ะที่ทำให้ใบหงิกงอยอดหงิกงอได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแต่เพี้ยเนาะ ฉะนั้นถ้าเห็นก็ถ้ามีเพี้ยมีเอ่อลายแดงก็หยิบออกค่ะเป็นเอ่อคล้ายๆชักใยนะคะนะ นี่ เหลืองมะนาวค่ะน้องๆค่ะ โอ้ นี่ค่ะโลโก้โลโก้ค่ะ โกโก้โลโก้นะคะ อันนี้ก็ Summer Time ค่ะ บานทนบานนานสวยงามมากๆค่ะใบเบยยังสวยงามค่ะ นะคะถ้าเจอใบเหลืองใบอะไรก็เด็ดออกค่ะน้องๆค่ะเอาออกบ้างเพราะใบกุหลาบประการเยอะอยู่นะ นี่ค่ะก็จะเริ่มมีใบจุดใบอะไรก็เอาออกค่ะ นี่นะ ก็จะมีใบจุดใบอะไรอาจจะเป็นเชื้อราอูปิวค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ Golden Mustard ค่ะนะคะ นี่ค่ะดอกเขายังไม่ไปไหนเลยค่ะเนี่ยยังลายสวยอยู่เลยค่ะเก่าแล้วค่ะเดี๋ยวประกาศจะเด็ดออกนะ นี่ค่ะกุหลาบหลายต้นนะคะ วันนี้โคเดสจูบิลี่น่าจะบานค่ะ สามดอกนี้นะคะน่าจะบานกำลังเย้มๆค่ะ นี่ค่ะดอกใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะกุหลาบที่เราปลูกเนาะให้ผลผลิต บ้างหยุดพักต้นบ้างเป็นธรรมชาติของเขาค่ะประการไม่ได้ไปเร่งเร้าอะไรเลยแต่ตอนนี้นะคะกุหลาบประการต้นแข็งแข็งแรงมากๆค่ะแข็งแรงสุดๆไปเลยค่ะทีนี้ถ้าประการอยากให้เขามีดอกนะคะประการจะต้องไปหาปุ๋ยหาสารอาหารมาเพิ่มให้เขาค่ะเกี่ยวกับการเร่งดอกอะไรประมาณนี้ค่ะบำรุงดอก ต้นกิ่งใบก้านเขาแข็งแรงแล้วต่อไปก็จะต้องไปหาต้นที่ปุ๋ยที่บำรุงดอกมาค่ะน้องๆเพื่อให้กุหลาบติดดอกมากขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ประการไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเติมให้เขาเลยเลี้ยงไปรวมๆกันค่ะใส่ปุ๋ยก็มีเพิ่งซื้อมาก็มีสูตรสิบหกเนาะ สูตรเสมอสิบหก สิบหก สิบหกแล้วก็ยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดค่ะนะคะ ซึ่งประการว่าเขาก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอยากให้กุหลาบสวยกุหลาบงามมีดอกเยอะ ประการต้องไปหา เอ่อกุหลาบเอ่อ ปุ๋ยกุหลาบที่สำหรับ ให้เขามีดอกนะคะน้องๆ เดี๋ยวต้องไปหาค่ะนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าไปดูในช่องออนไลน์อยู่ว่าเออมีกุหลาบอะไรเอ้ยมีปุ๋ยอะไรที่จะช่วยให้กุหลาบแตกยอดแตกดอกดีๆค่ะนะคะประการว่า เดี๋ยวต้องลองไปหามาใช้ดูค่ะ เพื่อให้สวนกุหลาบประการนี่สะพรั่งไปด้วยดอกกุหลาบค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้กุหลาบประการก็ร้อยประมาณร้อยสามสิบบวกนิดๆค่ะน้องๆค่ะถ้าการยังไม่ได้นับเลยเนาะนี่ค่ะพอฝนตกแล้วนะคะลาวิล่าคอตต้าก็หน้าสวยเชียวค่ะนี่หน้าสวย นะคะ ช่อนี้อันนี้ก็มาโซละค่ะนี่ นะคะ น่าจะเป็นมาโซละหรือไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ประการก็พูดผิดนะคะเลดอีเดนค่ะน้องๆค่ะ ดอกตูมมาหลายวันแล้วค่ะนี่ตูมอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่ยอมบานนะคะ นี่ค่ะ โอ้ นะคะ กุหลาบพอมาไว้ตรงนี้แล้วรวมๆกันตรงนี้แล้วก็โอเคค่ะน้องๆค่ะ นะคะ ก็โอเค London Eye สามต้นนะคะ นี่ อันนี้ก็ My Rose ค่ะ My Rose ก็แตกกิ่งกระโดงย่อยขึ้นมาค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ถ้าประการหาปุ๋ยมาบำรุงเขานะคะ เกี่ยวกับการเร่งดอกเนาะเขาน่าจะมีดอกเยอะค่ะ เพราะว่าต้นเขาแข็งแรงมากๆเลยค่ะ กุหลาบประการทุกต้นเลยค่ะน้องๆค่ะ ทุกต้นนะคะ รู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงเยอะๆเลยนะคะ นี่ดูสิคะ ป่ากุหลาบประการ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกระถางไม่ว่าจะเป็นในแปลงนะคะตดอกเขา สวยค่ะ ดอกนี่ใหญ่มากนะคะ ไม่ต่ำกว่าสามนิ้วเลยนะคะ ประการต้องบอกว่ากุหลาบนะคะ ถ้าเราเลี้ยงดีๆเนาะน่าจะได้ดอกสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วไปเลยเนาะ นี่ค่ะ ไว้ดีม โดนฝนก็ร่วงไปค่ะน้องๆค่ะ ก็มี ดอกบานบ้าง ดอกตูมบ้างนะคะ แต่กิ่งก้านใบเขาสวยงามค่ะ กิ่งก้านใบเขาสวยนะคะ เอ่อนู่นค่ะ ซาเฟียเอยไม่ว่าจะเป็นซูวิเนีย ไม่ว่าจะเป็นบิชอปคาสเซิลนะคะ ติดช่อเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ดูสิคะยอดของชัวเอมานูเอลค่ะ สูงไปนู่นค่ะ ขนาดโน้มแล้วนะคะนี่ แล้วทีนี้เขาแตกออกมาจากซอกใบเนาะยอดเขาแตกออกมาจากซอกใบเขาก็สูงไปค่ะนะคะ นู่นค่ะลาวิล่าคอตาก็สูงไปเหมือนกันค่ะนะน้องค่ะพอแตกกิ่งแตกก้านมานะคะเขาก็จะสูงไปนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยเนาะ เนี่ยค่ะเขาแข็งแรงมากๆเลยประการบางทีก็ไม่ได้ขึ้นไปโน้มเขาเนาะ ไม่ได้ไปโน้มเขามาลงมาอยู่ในซุ้มค่ะ นะคะ นี่ค่ะโมนาลิซาต้นนี้ก็เริ่มแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาอีกแล้วค่ะนี่ นี่ แล้วช่วงนี้ซุมนี้นะคะนี่ก็จะเป็นกิ่งกระโดงแล้วก็จะมีดอกมาแบบนี้เลยค่ะนี่ดอกเขานะคะ นี่ค่ะสวยงามค่ะ นะคะ ถึงดอกจะไม่ใหญ่มากนะคะแต่ก็น่ารักค่ะตุมุติมิแต่ก็ไม่ต่ำกว่าสองนิ้วค่ะน้องๆค่ะนี่ มีเป็นช่อเลยนะคะ โดนฝนค่ะนี่ค่ะ First and Eye ของประการก็แตกกิ่งกระโดงสีแดงๆขึ้นมาค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะแตกกิ่งกระโดงสีขาวขึ้นมานะคะ ก็เลี้ยงไปค่ะเลี้ยงดูไปแบบนี้เนาะ โอ้เมื่อวานนี้ค่ะดูสิคะบริเวณ มันเป็นที่ลาดเทค่ะเวลาฝนตกมาน้ำก็ไหลบลาผ่านสวนกุหลาบประการมาเลยค่ะ แล้วเมื่อวานฝนแรงฟ้าแรงประการก็เลยไม่ได้มาขุดร่องน้ำค่ะปล่อยให้เขาไหลตามธรรมชาติไปค่ะนะคะ ไม่ได้ดูเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันเนาะฝนใหม่ฟ้าใหม่เราไม่ควรจะออกมาอยู่นอกอาคารเนาะ มาทำงานงอกๆๆเดี๋ยวอันตรายเกิดขึ้นมานะคะนี่ค่ะโป๊บจอนโปนะคะ โป๊บจอนโปก็ แตกกิ่งก้านใหม่มาค่ะสีแดงนะคะ แล้วก็มีน้อง แย้มแย้มค่ะนี่สามดอกพร้อมๆกันเลยนะคะเมื่อก่อนค่ะเคยบอกดอกพร้อมๆกันยี่สิบกว่าดอกค่ะสวยมากๆค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะโป๊บจอนโปนะคะ และตอนนี้นะคะเอ่อ Spirit of Freedom ประการต้นนี้เมื่อกี้นี่สีเนาะประการก็ไปเอาเชือกมามัดดึงลังเขาไว้ค่ะนี่ นะคะ นี่ค่ะ ดอกเขากำลังเย้มๆสวยมากๆค่ะน้องๆค่ะ Spirit of Freedom นะคะ โอ้นู่นค่ะ Coconut Ice ก็กำลังติดกำลังเย้มๆค่ะสองสามดอกเลยนะคะ โอ้สามสี่ดอกเลยค่ะน้องๆค่ะบางทีประการก็ดูไม่ทั่วถึงเนาะ นี่ค่ะมีใยแมงมุมค่ะใยแมงมุมนะคะ ค่ะกุหลาบสีส้ม ชมสวนกุหลาบไปเรื่อยๆค่ะนะคะ นี่ค่ะไวยะทรงเอามาไว้ตรงนี้คอยดูซิว่าเขาจะเป็นสีเขียวขึ้นไหมเพราะว่าตรงนั้นนะคะ แดดแรงมากๆเนาะแดดร้อยเอามาไว้แอบๆกับต้นนี่นะคะต้นมอนสุโขทัยเนี่ยค่ะแล้วก็มีต้นมะม่วงบังด้วยมีชายคาบ้านบังด้วยค่ะเขาอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะเพราะว่าการเอากุหลาบมาไว้แบบนี้ค่ะประการว่า เราก็จะได้รู้กันค่ะว่ากุหลาบบางต้นชอบอยู่กลางแดดบางต้นชอบแดดลำไรบางต้นชอบแดดแค่สี่สิบห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ค่ะเราจะได้รู้เนาะ ฉะนั้นก็ตอนนี้ค่ะคงจะถาวรแล้วค่ะสวนกุหลาบประการเนาะประการคงจะไม่เลื่อนไปทางไหนอีกแล้วค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ดูสิคะ ออกดอกนี่ค่ะ Bishop Castle เอยอะไรเอย นะคะ มียอดใหม่ขึ้นมาเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะนี่ ติดตูมเต็มเลยค่ะนะคะ กุหลาบหน้าร้อนนะคะ นี่แต่ก็มีฝนพายุฤดูร้อนเข้ามาเนาะ ก็ทำให้กุสวนกุหลาบประการสดชื่นมากๆเลยค่ะ ดูสิคะนี่วันนี้ก็มีลมพัดผ่านนะคะ เพราะว่าอากาศจากฝนตกเนาะ นี่ค่ะ อเล็กซานดรีนแตกยอดกระโดงมาเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะนี่ หลายยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ดินตรงนี้นะคะ เป็นดินเหนียวจริงๆเนาะเพราะว่านี่ไม่รากผูเลยนี่ประการว่าจะเอาปุ๋ยมาเพิ่มให้เขาก็เลยฝนตกซะก่อนค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ก็จะมียอดขึ้นมาแบบนี้เต็มเลยนะคะ หลายยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กิ่งกระโดงโตมาแล้วค่ะนี่ นะคะตอนแรกเหมือนจะเป็นยอดบอดพออยู่ไปอยู่มาก็ต่อกิ่งมาให้ค่ะ นี่ค่ะ ซูวิเนียค่ะ โอ้ฝนแรงน้องน่าสงสารมากเลย กิ่งน้องก็เล็กๆบางๆค่ะ ดูสิคะ นี่คอหัก ที่คอหักนะไม่ใช่ร้อนนะคะ กีบเขาหนาค่ะพอกีบหนาปั๊บน้ำฝนก็ทำให้คอเขาห้อยเนาะ นี่ค่ะ มีหลายดอกเลยค่ะนะคะ มีเป็นหกเจ็ดดอกค่ะ นะคะ ก็พอมีให้ชมค่ะน้องๆค่ะ วันนี้เสียงไม่เสียงประการเหนื่อยๆก็ไม่รู้เนาะหรือประการเหนื่อยนี่ เมื่อคืนนี้แอบไอนิดๆค่ะน้องๆเอ๊ะเป็นไรหรือเปล่า นะคะ สุขภาพเนี่ยค่ะสำคัญมากๆเลยเนาะถ้าสุขภาพไม่ดีค่ะน้องๆค่ะก็ไม่อยากจะ พูดไม่อยากจะทำอะไรค่ะ นี่ค่ะ คอนสแตนต์ช่อนี้ถ้าบานพร้อมกันคงจะสวยมากๆเลยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ บิชอปคาสเซิลก็เต็มเลยค่ะน้องๆค่ะนี่แตกกิ่งแตกก้านเต็มเลยนู่นค่ะ โอ้ เอ่อ เรดอีเดนก็ไปบานอยู่ข้างบนสามสี่ดอกค่ะน้องๆไม่ถึงหรอกเนาะดูไม่ถึงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ โมนาลิซานะคะ ก็มีดอกสีแดงค่ะ เต็มเลยค่ะ ดอกที่เห็นนี่คือโมนาลิซาทั้งหมดเลยนะคะ นู่นค่ะ ดอกของลาลาวิลาคอตต้าก็ โอ้ เสาแล้วค่ะ เสาแล้วค่ะนะคะ นี่ น้องๆคะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ประการพาชมแค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวประการจะไปทำขนมปังก่อนค่ะ ช่วยกดติดตามประการหน่อยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ มีอะไรจะถามมีอะไรจะพูดกับประการก็ประการยินดีมากๆค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ